ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ สภาวะสิ่งแวดล้อมก็ถูกทำลายมาก ทรัพยากรก็ร่อยหรอ การแย่งชิงทรัพยากรก็ ดูท่าจะมากมายนะครับ มนุษย์จะอยู่กับธรรมชาติอย่างมีความสุขได้อย่างไรครับ หรือว่าจะไม่มีทางแล้วโลกทำท่าจะไปไม่รอด บางคนทำนายกันด้วยซ้ำนะครับ ว่าอีกไม่กี่ปีโลกอาจจะแตกดับ เพราะว่ามนุษย์ทำลายธรรมชาติทำลายโลกเองนั่นนะครับ ท่านอาจารย์รัญจวนมองปัญหานี้อย่างไรครับ
ถ้าเพียงแต่มนุษย์รู้จักมีความกตัญญู กตัญญูต่อธรรมชาติ เมื่อนั้นมนุษย์จะอยู่ได้ด้วยความสุข และธรรมชาติอันนี้ก็อย่าไปคิดแต่เพียงว่าธรรมชาติข้างนอก หรือว่าภูเขาฟ้าน้ำทะเลอะไรเหล่านั้นเท่านั้นนะคะ ควรจะเริ่มกตัญญูจากธรรมชาติที่ตัวตนนี้ซะก่อน สิ่งที่เราเรียกว่าร่างกายที่ตัวตนที่ชีวิตของเรานี้ กตัญญูต่อมัน คือว่ามันไม่มีตัวตนอยู่แล้ว เราก็ไม่ปฏิเสธละว่าเราไม่มีก็มีตัวตน แต่ว่ารักษาตัวตนอันเนี้ยด้วยความกตัญญูคือรักษามันให้ดี เมื่อมันเจ็บป่วยก็บำรุงรักษาบริหารร่างกายให้ถูกต้อง จะได้มีสุขภาพร่างกายที่ดี เพราะฉะนั้นนี่เริ่มกตัญญูต่อสิ่งนี้ และเสร็จแล้วสิ่งที่ควรกตัญญูที่สุดก็คือใจของตน กตัญญูอย่าให้มันทุกข์ ถ้ามันทุกข์มากแล้วก็มันจะไม่ไหว มันจะเครียด มันจะกระทั่งถึงจะเป็นบ้า เป็นโรคประสาท เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะความสุขจะไม่มี ก็กตัญญูต่อมัน นอกจากนี้ก็กตัญญูต่อสิ่งที่เราเกี่ยวข้อง ตั้งแต่ เสื้อผ้าเข้าของบ้านช่องรถลาทีวี หรืออะไรทุกอย่าง เรื่อยไปทีละน้อยละน้อยด้วยการรักษาดูแลมัน ให้มันได้มีความมั่นคงอยู่ได้ตามสถานะของมัน และความกตัญญูที่มีอยู่ในใจนี้ก็แน่นอนที่สุด ก็จะเอื้อไปถึงสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ยิ่งขึ้น เช่นต้นไม้หญ้าภูเขา แล้วก็ฟ้าน้ำทะเลไม่ทำให้มันสกปรก ไม่ทำให้มันเกิดมลพิษ ไม่ทำลายมันให้สูญสิ้นไป เพราะเรารู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่นำความ ชุ่มชื่นเบิกบานมาสู่ใจ เราร้องหาสีเขียวใช่ไหมคะ เราร้องหาสีฟ้าของน้ำของสีฟ้าท้องฟ้า แล้วทำไมเราถึงจะมาทำลายมัน เราทำลายสีเขียวตรงนี้ แล้วเราก็วิ่งไปสร้างสีเขียวที่อื่น แล้วเราก็วิ่งไปอย่างนี้มันก็ไม่จบ ฉะนั้นถ้าเราหันมาหาเหตุปัจจัย ก็มาย้อนนึกดูว่าทำไมน้าถึงทำลายได้ลงคอ ในเมื่อเราอยู่ได้ด้วยธรรมชาติ ธรรมชาติให้อาศัยความเยือกเย็นผ่องใสทุกอย่าง ทำไมจึงทำลายได้ ก็เพราะขาดความกตัญญูรู้คุณนั่นเอง ถ้ามนุษย์เริ่มเพาะปลูกอบรมความกตัญญูรู้คุณให้แน่นหนามั่นคงขึ้นในจิต ดิฉันว่าเราจะอยู่ได้ด้วยความสุข และสิ่งแวดล้อมก็จะช่วยทนุถนอมโอบอ้อมชีวิตของมนุษย์ให้อยู่ได้ด้วยความสุขเยือกเย็นยิ่งขึ้นต่อไป
ครับท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับ
เรียบร้อย
นิมนต์ประเด็นนี้ครับว่าสิ่งในขณะที่ทรัพยากรร่อยหลอ
เรียบร้อย
สิ่งแวดล้อมถูกทำลายคนจะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขได้อย่างไรครับ
เรียบร้อย ก็นี่แหละก็กลับไปเรื่องที่พูดมาเมื่อกี้ คือ การพัฒนาของมนุษย์เนี่ยมาถึงจุดตัน การพัฒนาแบบที่ตั้งอยู่บนฐานของความเชื่อที่ว่าความสุขอยู่กับการเสพวัตถุ มาถึงจุดนี้ก็เลยเอาละสิถ้าจะเสพต่อไปธรรมชาติพินาศ มนุษย์เองก็จะต้องย่อยยับไปด้วย ก็เลยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกต้องมีจริยธรรมแห่งความจำใจและประนีประนอมที่ว่า ตรงนี้เป็นจุดตันที่ไปไม่รอดเพราะฐานความคิดมันเป็นชื่ออยู่แค่นั้นว่าจะสุขที่สุดต้องเสพมากที่สุด นี่มนุษย์อย่าไปยอมรับความไม่สามารถของตัวเอง เพราะปัญหานี้จะแก้ได้ด้วยการพัฒนามนุษย์ ถ้าเราพัฒนามนุษย์ขึ้นไป ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลง อย่างที่ว่าความต้องการก็เปลี่ยนแปลงได้ความสุขก็เปลี่ยนแปลงได้มนุษย์มีช่องทางหาความสุขเพิ่มมากขึ้น ถ้าพัฒนามนุษย์ขึ้นไปมนุษย์รู้จักความสุขแบบอื่นๆความสุขจากการให้ความสุขจากการสร้างสรรค์ความสุขขึ้นในใจของตนเองตลอดจนความสุขจากอิสรภาพ อะไรต่างๆเหล่านี้ มันจะพัฒนาให้ความแตกต่างกลายเป็นความประสานกลมกลืน
ครับ
เวลานี้ก็คือเรามีปัญหามากจากความแตกต่างเป็นความขัดแย้ง ฉะนั้นมนุษย์เก่งก็เพราะว่าสามารถเปลี่ยนแปลง ความแตกต่างจากความขัดแย้งมาเป็นความประสานกลมกลืนเราสามารถประสานประโยชน์ ระหว่างมนุษย์หรือบุคคล กับ สังคมและสิ่งแวดล้อมได้เวลานี้มาถึงจุดที่ให้เห็นชัดว่า ประโยชน์หรือผลประโยชน์ของสามส่วนนี้ขัดแย้งกัน ถ้าเป็นประโยชน์กับตัวคนก็เป็นโทษต่อสังคม
ครับ
และเป็นโทษต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าเป็นประโยชน์ต่อสังคมสูญเสียบุคคลเสียประโยชน์หรือ ธรรมชาติแวดล้อมเสีย
อืม
ถ้าจะให้ประโยชน์เกิดกับสิ่งแวดล้อมบุคคลก็อดได้ผลประโยชน์ไม่ได้สูญเสียผลประโยชน์สังคมก็ไม่ได้
ครับ
อันนั้นนี่คือจุดตันของมนุษย์ที่มีความเชื่อแบบตายตัวไม่สามารถพัฒนาความศักยภาพของตนเองอันนั้นถ้าเราพัฒนามนุษย์ให้มีความสุขได้ในแบบที่ประณีตขึ้นไปนะฮะ แล้วมนุษย์ ก็จะสามารถสร้างความประสานกลมกลืนในระหว่างองค์ประกอบเหล่านี้จนกระทั่งทำให้ ความดีงามและความสุขหรือประโยชน์ของบุคคลก็ดีต่อสังคมและดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ผมฟังอย่างนี้มนุษย์ต้องปรับตัวยิ่งใหญ่มากนะครับ
สิ่ง เริ่มพร
จะไหวเหรอครับจะทันการเปลี่ยนแปลงที่มันจะทำลาย
ก็ เริ่มพร
มันจะไม่เหลืออะไรหรือเปล่าครับกว่าที่จะปรับตัวได้นั่นนะครับ
เริ่มพร อันนี้เป็นเพียงว่าหลักการใหญ่ที่จะต้องทำแต่ว่าเราต้องมีความเชื่ออันนี้หมายความว่าเชื่อว่ามนุษย์นั้นพัฒนาได้มีศักยภาพและเราสามารถมีความสุขอย่างอื่นนอกจากนี้เพียงแต่ว่ามนุษย์เริ่มมีความเชื่ออย่างนี้ขึ้น การใช้ปัญญาจะทำให้เขา มีความพอดีมากขึ้นในการดำเนินชีวิตการเสพสุขการหาความสุขจากวัตถุมันจะมีกรอบ
ครับ
อาตมาจะยกตัวอย่างง่ายๆการปฏิบัติธรรมในเบื้องต้นเนี่ยก็คือการเสพปัจจัยสี่ซึ่งเป็นการเสพวัตถุเช่นการกินอาหาร เรากินอาหารนี่คนจำนวนมาก ก็จะกินเพื่อเสพรสอร่อย แต่ว่า ความต้องการของคนกับความต้องการของชีวิตนี่อาจจะไม่เหมือนกัน คนนั้นต้องการรสอร่อย แต่ชีวิตต้องการอะไร ตัวคนเดียวกันนั้นแยกเป็นสองส่วน ชีวิตนั้นต้องการสุขภาพ คุณค่า เราเรียกว่าคุณภาพชีวิต ทำให้ร่างกายนี้ดำรงอยู่ได้แล้วก็มีความแข็งแรง ทีนี้ความต้องการของคนบางทีขัดแย้งกับความต้องการของชีวิต
ครับ
คนนี้ต้องการเสพรสอร่อย ปรากฏว่าการบริโภคตามรสอร่อยนั้น ทำลายคุณภาพชีวิต เช่นทำให้อาหารไม่ย่อย กินมากเกินไป กินสิ่งที่ไม่มีคุณค่า สิ่งที่ได้แต่อร่อยปรุงแต่งกลิ่นสีรสโดยสารเคมีเป็นพิษต่อร่างกาย เสียต่อชีวิต ดังนั้นแค่มนุษย์ ปรับธรรมชาติเบื้องต้นให้กลมกลืนเท่านี้ มันก็เริ่มดีขึ้น
อืม
ว่าทำยังไงให้ความต้องการของคนกับความต้องการของชีวิต ความต้องการของชีวิตนั้นเป็นธรรมชาติใช่ไหมเลย
ครับ
นี่แหละแค่นี้ก็ได้ผลแล้ว
อืม
ความกลมกลืนประสานประโยชน์ระหว่างธรรมชาติ กับคนนี่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตัวเอง ความต้องการของชีวิตนั้นต้องการคุณภาพและคุณภาพชีวิตคือสุขภาพดี
ครับ
ถ้าเราสนองความต้องการของมันซะหน่อย กินอาหารหนึ่ง เราได้รสอร่อยแต่ว่าอย่าทำลายคุณภาพชีวิตนะ
ครับ
อย่ากินเกินควร นะอย่ากินสิ่งที่เอาแต่ปรุงแต่งกลิ่นสีรสแล้วแพงโดยไม่สมควรอะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราเบนวัตถุประสงค์มาสนองความต้องการของชีวิต เราก็กินอาหารแต่พอดีปรับปริมาณได้ทันที แล้วก็กินอาหารที่มีคุณค่าเป็นประโยชน์ซึ่งราคาก็ไม่แพงการทำลายทรัพยากรก็น้อยการเบียดเบียนกันระหว่างมนุษย์ก็น้อยลง
ครับ
และชีวิตของเราก็ดีด้วย
ครับ
แค่นี้ก็คือการอยู่ประสานกลมกลืนกับธรรมชาติและเบื้องต้น
ครับ
เท่านี้มนุษย์ทำไม่ได้หรือเลยพร
<laughs> ผมมี
แต่ท่านไม่ได้ตัดนะว่าเราจะไม่มีความสุขจากการเสพรสอร่อยบ้างเลยแต่มันจะมีจุดที่จะเป็นกรอบให้เกิดความพอดีขึ้น
ครับ ครับ
เรื่องพอ
ครับพอเข้าใจแล้วครับ
เรื่องพอ